สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ครับรถมือเดียวป้ายแดงเลย มือเดียวออกห้างครับเจ้าของดูแลอย่างดีรถเดิมๆโรงงานสภาพสวยมากครับสวยกิ๊บไร้ที่ติกันเลยทีเดียวครับ รถข้าราชการใช้ครับใช้น้อยไม่ค่อยได้ใช้ สีบรอนซ์เงินสวยครับเต็ม 100% กันเลยเคลือบแก้วมาให้แล้วด้วยสวยเงางามมาก เป็นเบนซ์ C180 Kompressor ครับปี 02 เครื่องยนต์ M111 ฝาขาว 1800 cc เกียร์ออโต้ ระบบเบรก ABS มีแอร์แบ็กให้ด้วยครับ แอร์แบ็ก4จุดเลย ระบบความปลอดภัยครบถ้วน ทั้ง ABS ทั้งแอร์แบ็กมีให้ครบ ภายนอกสวยเงางามทั้งคันครับ สีเคลือบแก้วให้เรียบร้อย มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ภายในเบาะปรับไฟฟ้าครับ แอร์ระบบออโต้ เบาะหนังสวยๆครับ ปรับไฟฟ้า ขายเพียง 169,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากครับ ขายเงินสดนะครับ เครื่อง 1,800 ซีซี เกียร์ออโต้ 4 สูบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟซีนอน ระบบ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ อำนวยความสะดวกกันสุดๆไปเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน เครื่องเล่นเสียงจอ JVC เบาะหนังแท้สภาพดีสวยมาก ตัดลายไม้ทั้งคัน สวยหรูสไตล์ VIP เลยนะครับ ประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกพร้อมกุญแจรีโมท กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย รถเดิมๆโรงงานครับ เดิมยันแม็กเลย แม็กก็แม็กเดิมโรงงาน เบาะหนังสีครีมสวยมากๆ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยครับ ภาษีปีหน้านู่นนะครับ พฤษภาปีหน้าครับ พฤษภา67 ใช้กันอีกยาวๆครับ ข้ามปี ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่ โรงพยาบาลคลองสามวา กทม สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับ สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ